อ้าว ตามเนี่ย
น้องดื้อ
น้องไม่ชอบให้แปรงขนนะคะ ปกติทำอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะ พอแปรงขนปุ๊บก็คือ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ยังไง
อยากเที่ยวใส่ช่างด้วย
ช่างก็ตกใจเป็น นั่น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  นั่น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  มันก็ไม่ได้เจ็บนะลูก แต่ทำไมไม่ชอบแล้วลูก เนี่ยแปรงขนเนี่ย จะได้ขนจะได้ไม่พันกัน หวีได้ไหม หวีก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ
แม่ต้นไม้หล่น เมื่อกี้เห็นกับตาเลย
เอ้ยเนี่ย น้องดุนะ พี่ช่างแหวก นี่นี่ไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอา นี่แหละค่ะปัญหาของเจ้าของส่วนใหญ่ก็คือน้องไม่ยอมให้แปรงขนนะคะ ดังนั้นมันก็จะเกิดปัญหาขนพันกัน ถ้าหากว่าเจ้าของไม่สามารถทำได้นะคะ ก็แนะนำให้หาร้านที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ร้านกรูมมิ่งที่อยู่ใกล้ๆนะ เพื่อที่จะแปรงขนให้น้องได้ไม่งั้นขนจะพันกัน อันนี้ก็ขนพันกันเริ่มเยอะแล้วค่ะ เจ้าของก็เลยรีบพามาให้ที่ร้านช่วยแปรงให้นะคะ แปรงแล้วก็ตัดขนเป็นทรง ก็คือถ้าสมมุติว่าน้องแปรงแล้วน้องกัดแล้วเราหยุดน้องก็จะกัดเรื่อยๆนะ เป็นไปได้สำหรับใครที่ทำเองเวลาแปรงขนน้องอ่ะ แล้วเวลาน้องกัดอย่างเงี้ยหรือดุแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเราไม่หยุดเดี๋ยวสักพักน้องเขาจะหยุดเองนะคะ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วน้องไม่ได้เป็นหมาดุอ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่หมาดุหมากัด คือจะกัดเฉพาะตอนที่ไม่อยากให้เราทำอะไรอะไรเงี้ย เช่นเนี่ยตัวนี้ก็คือไม่อยากให้แปรงขน ไม่อยากให้หวีขนนะคะ เขาก็จะกัด เห็นไหม เขาก็เริ่มหยุดแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าจะหยุดเลยไม่กัดเลยนะ เขาก็กัดอยู่เหมือนเดิมแหละ บางจังหวะนะ แต่พอเราพอเขารู้ว่า อ่า เราไม่หยุดแล้วแหละ <laughs> ก็เขาก็จะยอมนะคะ แปรงไม่ได้ทำให้เขาเจ็บมากนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเราปล่อยให้เป็นสังกะตังเรื่อยๆอ่ะ มันจะทำให้เรา น้องอ่ะมีปัญหาก็คือ อ่า เป็นสังกะตังแล้วเกิดความหมักหมมอับชื้น เป็นแผลผิวหนังตามมาได้ แล้วก็ อ่า ทำให้เขาเรียกว่าตัดทรงไม่ได้นะคะ ตัดทรงไม่ได้ก็ต้องมาตัดขนสั้นอย่างเดียว แล้วบางตัวก็พอตัดขนสั้นอาจจะเกิดภาวะขนช็อตขนอะไรได้นะคะ ดังนั้นน้องปอมถ้าไม่อยากให้ อ่า ไม่อยากให้ตัดขนสั้น หรือว่าอยากได้ทรงสวยๆก็หมั่นแปรงขนนะ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าสมมุติเจ้าของบอกว่า คือไม่สามารถที่จะแปรงให้น้องได้ก็ต้องเข้าร้านนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดีค่ะ เราก็เข้าใจเนาะด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ อ่า บางคนอาจจะไม่สะดวกเข้าร้านบ่อยๆ ก็อย่าให้เกินหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเกินหนึ่งเดือนแล้วก็จะประมาณนี้แหละ ขนก็จะพันกันหน่อยนะคะ แล้วถ้าสมมุติเกินเขาเรียกว่าเกินเดือนแล้วมันจะเป็นยังไงคะช่าง เกินเดือนมันก็จะเป็นก้อน แล้วมันก็คือสางไม่ได้เลยนะคะ มันต้องโกนสั้นอย่างเดียวดังนั้น เป็นไปได้ถ้าอยากได้ทรงสวย <laughs> อย่าพยายามปล่อยไว้นานนะคะ ให้รีบพามาอาบน้ำเขาเรียกว่ามาแปรงขนที่ร้านนะคะ ที่ที่ร้านไหนก็ได้ที่เขาสามารถที่จะทำให้ได้นะ อืม ช่างส่วนใหญ่สางสางขนน้องหมาได้หมดนะคะ โดยเฉพาะน้องหมาที่เขาเรียกว่าพื้นฐานไม่ใช่หมาดุเนี่ย อย่างตัวนี้ก็ไม่ได้ใช่หมาดุแต่เขาไม่อยากให้ทำ <laughs> เห็นไหม ไม่เอาลูกไม่เอา พอเราแปรงในจุดที่เขาห่วงเขาก็จะเริ่ม เริ่มดุ แต่ถ้าเราไม่หยุด เดี๋ยวเขาก็หยุดเองนะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ